สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำน้ำเต้าหู้นะคะ นมถั่วเหลืองนะคะ ใส่ข้าวโอ๊ตไปด้วยนะคะ นิดนึงค่ะ เนี่ยผสมกัน เครื่องนี้นะคะ ด้วยแบรนด์คาเมล เป็นเครื่องปั่นอเนกประสงค์ เขาสามารถทำอะไรได้มั่ง ก็คือเขามีหลากหลายฟังก์ชันนะคะ คุณเพื่อนๆ ไม่ว่าจะทำน้ำเต้าหู้นะคะ ทำน้ำข้าวโพดนะคะ มีฟังก์ชันให้เลือกนะคะ หรือจะปั่นพวกผลไม้ เราอยากปั่นอะไรที่ไม่ใช่ร้อนก็ได้นะคะ แต่อันนี้เขาจะปั่นทั้งปั่นแล้วก็ต้มไปในตัวนะคะ เมล็ดของเนี่ยค่ะ ถั่วเหลืองนะคะ ใส่แบบที่ยังไม่สุกเลยนะคะ ใส่เข้าไปเขาก็จะทั้งปั่นทั้งต้มไปในตัวค่ะ จะแช่หรือจะใส่โดยที่ไม่แช่ก็ได้นะคะ ก็คือเทใส่เลย เพราะว่าเครื่องของเขา ใบมีดของเขาค่ะ มีสามชั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ใบมีดของเขามีสามชั้นนะคะ ปั่นละเอียดมากๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวปักหมุดให้ แต่วันนี้เรามาทำก่อนนะคะ เทลงไปเลยค่ะคุณเพื่อนๆ เราก็จะเตรียมน้ำมานะคะ อันนี้เราจะใส่ไประดับน้ำต้มนะคะ ทำน้ำพวกเครื่องดื่มค่ะ ใส่ระดับ พอใส่แล้วนะคะ เขามีระดับบอกนะคะ มันสามารถต้มน้ำเปล่าก็ได้นะคะ คุณเพื่อนๆ ปั่น เราจะปั่นแบบน้ำผลไม้ทานก็ได้ ทำโจ๊กก็ละเอียดนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ปลั๊กไฟนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวปักหมุดให้นะคะ ปลั๊กไฟอันนี้มี มอก. แล้วก็รับรองปลั๊กไฟ 2 ปีนะคะ แต่เครื่องปั่นนะคะ รับรอง 1 ปีนะคะ แล้วก็ปั่นดีมากๆเลยค่ะ กดสวิตช์นะคะ พอกดสวิตช์เครื่องจะทำงานเลยนะคะ ปลั๊กไฟความยาวของเขา 2 เมตรเลยนะคะ เดี๋ยวปักหมุดให้ แล้วก็ใครไม่มีนม ใครไม่มีถั่ว เมล็ดถั่วนะคะ เดี๋ยวปักหมุดให้นะคะ กดตะกร้านี้นะคะ ได้ทั้งเครื่องปั่น ได้ทั้งเมล็ดถั่ว ได้ทั้งปลั๊กไฟนะคะ เสร็จสรรพพร้อมทำเลย พอเราก็มากดเริ่มต้นนะคะ คุณเพื่อนๆนะคะ กดปลั๊กไฟ แล้วก็เปิดไฟก่อนนะคะ เริ่มต้น มากดคำว่าฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันคือเราเลือกว่าเราจะทำอะไร ก็ไปนมถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็กดเริ่มต้น รอไป 34 นาที คุณก็จะได้นมถั่วเหลืองทานนะคะ หลังจากนี้ไปคุณก็สามารถไปทำธุระอย่างอื่นได้เลยนะคะ คุณเพื่อนๆ พอถึงเวลาก็กลับมานะคะ เปิดทานกันได้เลย เวลาเราเทออกไปนะคะ เขามีฟังก์ชันล้างอัตโนมัติด้วยนะคะ คุณไม่ต้องเสียเวลาล้าง หรือเขามีฟังก์ชันตั้งเวลาล่วงหน้าในการปั่นก็ได้นะคะ ทำง่ายมากค่ะคุณเพื่อนๆ ใครสนใจเดี๋ยวปักหมุดให้นะคะ จะได้มีนมดื่มทุกวันค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ